เอ๊ะ โอ้วันนี้ต้องทำงานอะไรมากมายมั่งเนี่ย ตาย อืม รู้สึกเมื่อยตาจังเลยเนาะ ดูมากก็ไม่ดีนะคะเนี่ย อ้าว ตายแล้ววันนี้นะคะรู้สึกว่าเมื่อยดวงตามากเลยนะคะเมื่อยดวงตาเนาะใน ที่เราน่ะทำงานบนโลกออนไลน์มากเลยเพราะว่าเราต้องใช้สื่อนู่นนี่นั่นเนาะในการทำงานนู่นนี่นั่นเอ๊ะ เราจะมีวิธียังไง ที่จะช่วยถนอมสายตาของเราในเมื่อเราต้องใช้สื่อออนไลน์ต่างๆนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะ ตอนนี้เราใช้สายตากันเยอะเนาะเพราะว่าเราต้องจ้องเนี่ย ดูโทรศัพท์ตลอดเลยไม่ว่าเราจะทำคลิปไม่ว่าเราจะดูหนังฟังเพลงหรือเล่นเกมนะคะเราต้องใช้สายตาตลอดเลยเนี่ยเห็นไหมเราจะทำยังไงรู้สึกว่าหลายๆคนหรือว่าเกือบทุกคนนะคะเนาะณขณะนี้เราปฏิเสธไม่ได้นะคะว่าเราอะ ใช้ชีวิตอยู่บนโลกออนไลน์อยู่บนโลกอินเทอร์เน็ตนะคะโลกโซเชียลนั่นเองนะคะทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ย มันมึนมันปวดตาเนาะมันปวดตาแล้วก็มันล้าลูกตาเหลือเกินนะคะแล้วก็รู้สึกว่าสายตาพร่ามัวนั่นเองนะคะวันนี้เราจะมีวิธีนะคะจะถนอมสายตาเรายังไงเมื่อเราต้องใช้สื่อต่างๆบนโลกออนไลน์นั่นเองนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูวิธีกันค่ะว่ามันมีอะไรบ้างนะคะก็เคล็ดวิธีนะคะก็จะมีเก้าวิธีนะคะเก้าวิธีที่จะช่วยให้เราเนี่ยถนอมสายตาของเราให้ได้ใช้ไปนานๆนะคะว่าจะมีอะไรนะคะข้อหนึ่งเลยก็คือ ไม่จ้องหน้าจอใกล้มากเกินไปนะคะบางคนนี่ดูอย่างนี้เลยเนาะดูแบบดูหน้าจอใกล้เกินไปมันก็ทำให้เราเหมือนกับรับแสงจากไอ้โทรศัพท์ของเราเนี่ยเข้าใกล้มากเนาะแล้วมันทำให้เออแต่บางคนเขาสายตาสั้นใช่ไหมคะก็อาจจะดูใกล้เนาะแต่ว่าเราเราจะเป็นคนสายตายาวก็จะอยู่ประมาณนี้เนาะนั่นแหละค่ะมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าพอเราจ้องหน้าจอใกล้มากเกินไป มันก็ทำให้สายตาเราอาจจะพร่ามัวได้เนาะดังนั้นเราต้องกะระยะห่างอ่าให้มันพอดีกับดวงตาเราเนาะแล้วก็ข้อสองก็คือปรับขนาดตัวอักษร ของอ่าตัวหนังสือทั้งของคอมทั้งอ่าในมือถือนะคะให้มันพอดีกับสายตาของเรานั่นเองนะคะแบบอย่างสมมติใครสายตาสั้นยาวอะไรเงี้ยก็ปรับตามขนาดของตัวเองเนาะขนาดที่มันพอดีสบายตานั่นเองนะคะปรับแสงสว่างปรับตัวอักษรของอ่าจอคอมพิวเตอร์หรือว่าหน้าจอมือถือของเราเนี่ยให้มันเข้ากับตัวเราเนาะอย่างถ้าเราอายุเยอะเนี่ยเราก็จะรู้สึกว่าเราต้องใช้ตัวอักษรตัวใหญ่ๆใช่ไหมคะเพราะว่าเราจะสายตายาวกันเนาะสายตายาวกันแต่ว่าถ้าเป็นเด็กๆที่เขาสายตาสั้นก็ปรับขนาดให้มันพอดีให้เราดูแล้วว่ามันสบายตาเนาะแล้วก็แสงที่เขาออกมาจากหน้าจอโทรศัพท์ของเราด้วยนะคะแล้วก็อย่าพยายามไปอยู่ไปดูในที่มืดนั่นเองนะคะเพราะว่าจะทำให้ตาเรารับแสงมากเกินไปนะคะแล้วก็ ถ้าเกิดข้อสามนะคะ ถ้าเกิดว่าเราอ่ามันจำเป็นต้องอยู่หน้าจออ่าหน้าจอคอมนานๆ หรือว่าหน้าจอมือถือนานๆ เพราะว่าเราต้องทำงานอยู่ในนั้นนะคะ ให้เราเนี่ยอ่าเลือกเลือกเลนส์แว่นเนาะตัดแว่นนั่นเองนะคะ ตัดแว่นที่เอ่อเลือกเลือกเลือกแว่นที่มันมีเลนส์สำหรับกรองแสง กรองแสงจากพวกจอคอมหรือว่าหน้าหน้าโทรศัพท์อะไรประมาณนี้เนาะมันก็จะมีเลนส์ที่ว่าอ่าน่าจะเป็นเลนส์สีเขียวนี่แหละค่ะแต่ว่าเราน่าจะมีขายตามพวกตามอ่าร้านที่แบบว่าคุณหมอเนาะที่เขามีเลนส์สายตานั่นเองนะคะ ให้เราไปตัดแว่นเพื่อที่ใช้สำหรับเราต้องมาดูหน้าจอคอมพิวเตอร์นั่นเองหรือว่าดูโทรศัพท์นานๆเนาะมันก็จะช่วยได้ในระดับหนึ่งนั่นเองนะคะ แต่ว่าทางที่ดีเราก็ต้องปรับอะไรหลายๆอย่างเนาะในชีวิตของเราคือพอพอพอว่าไอ้เนี่ยนะคะ เวลาที่เราอยู่หน้าจอคอมนานๆหรือว่าโทรศัพท์นานๆนี้ตัวตัวตัวเองนี่ก็รู้สึกนะคะมาดาม Tasanee รู้สึกเลยว่าเฮ้ยมันเจ็บตาเนาะมันเจ็บตาแล้วมันทำให้เรารู้สึกว่าตาเราแห้งนั่นเองนะคะ แล้วก็ข้อสี่นั่นก็คือให้เราเนี่ยกระกระพริบตาบ่อยๆค่ะ กระพริบทำไมต้องกระพริบตาบ่อยๆ เพราะว่าเวลาที่เราเนี่ยแหละค่ะ เวลาที่เราอยู่หน้าจอนานๆเนี่ยเขาบอกว่าเวลาที่เราจ้องโทรศัพท์นานๆหรือว่าคอมพิวเตอร์นานๆเนี่ยจะทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่ค่อยกระพริบตานั่นเองนะคะ พอเราไม่กระพริบตาเนี่ยตาเราก็จะแห้งโดยอัตโนมัติเนาะดังนั้นให้เรากระพริบตาบ่อยๆค่ะ กระพริบไปเนาะ พอเรารู้สึกว่ามันมันแห้งแล้วก็กระพริบนะคะ เพราะว่าบางทีเราจ้องหน้าจอคอมแล้วทำให้เราลืม เราลืมที่จะกระพริบตานั่นเองนะเหมือนเหมือนสมอง <laughs> มันมันแบบมันมีเอ่อก็เรียกว่าอะไรเราไปโฟกัสเรื่องราวของหน้าจอคอมพิวเตอร์เนาะมันก็เลยทำให้รู้สึกว่าเราไม่ไม่ไม่ อ่าเราไม่กระพริบตานั่นเองทำให้ตาเราแห้งนะคะ หรือว่าถ้าใครตาแห้งมากๆก็ใช้น้ำตาเทียมได้ค่ะ พี่ก็ใส่แว่นไม่ใส่มองไม่เห็นใช่ไหมคะแต่ให้มันเป็นแว่นที่มันเป็นเลนที่เอ่อเขาเรียกว่าเลนกรองแสงนะคะพี่เล็ก นะคะ แล้วก็ กระพริบตาบ่อยๆกระพริบตาบ่อยๆนะคะ ตามันจะได้ไม่แห้งนั่นเองนะคะ การกระพริบตาก็เหมือนกับ ทำให้กล้ามเนื้อตาเรามันทำงานใช่ไหมคะ เรากระพริบกระพริบกระพริบไปเนี่ย มันก็จะทำให้มีเหมือนน้ำในดวงตาของเราเนาะ แต่ว่าถ้ามันยังไม่ดีขึ้นก็ให้เราใช้น้ำตาเทียมช่วยหยอดก็ได้ เพราะว่าอย่างหนูเนี่ยมันมันช่วงก่อนก่อนหน้านั้นมันเป็นบ่อยค่ะ มันเป็นบ่อยแล้วทำให้หนูว่าตามตาหนูมันแห้ง มันทำให้ให้ตามันแสบอะค่ะ หนูก็เลยไปซื้อน้ำตาเทียมมาเนาะ ช่วยหยอดมันก็ช่วยได้ในระดับหนึ่งค่ะ แล้วก็มาข้อที่ห้านะคะ พักสายตาบ้างค่ะ พักสายตาบ้างระหว่างที่เราทำงานนะคะ ไม่ใช่ว่า คือบางทีงานเราก็เข้าใจเนาะ บางทีงานที่เราทำเนี่ยมันจะทำไปเรื่อยๆ ทำแล้วมันไม่อยากหยุดไงคะ เราก็จ้องหน้าจออยู่ตลอดเลยเนาะ ดังนั้นขอให้เราพักพักผ่อนนะเขาเรียกว่าพักสายตาของเราเนาะ ทุกทุกทุกหนึ่งชั่วโมงก็แล้วกันเนาะ เพื่อเพื่อเป็นการรีแลกซ์สายตาของเรานั่นเองนะคะ ถ้าเราไม่พักเนี่ย มันจะทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่า มันล้าค่ะตามันล้าเนาะมันมันก็จะทำให้เราทำงานออกมาไม่ดีแล้วพอเราล้าแล้วมันก็จะปวดลูกตาของเราเนี่ยอันนี้มันมันสำคัญมากเลยเพราะว่าณตอนนี้เนาะโลกโลกออนไลน์โลกอินเทอร์เน็ตมันบังคับให้เราเนี่ยอยู่กับหน้าจอ <laughs> อยู่กับจอคอมพิวเตอร์อยู่กับจอมือถือนั่นเองนะคะไม่ว่าอะไรต่ออะไรเนาะการซื้อของการช้อปปิ้งหรือว่าการดูหนังฟังเพลงอะไรมันขึ้นมาอยู่บนโลกออนไลน์มันขึ้นมาอยู่ในจอโทรศัพท์จอคอมพิวเตอร์นั่นเองนะคะดังนั้นการถนอมสายตาก็เป็นสิ่งที่สำคัญเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไม่สามารถที่จะมองเห็นอะไรได้หรือว่าเรามารู้เมื่อตอนที่มันสายไปแล้วเนาะมันก็จะแก้แก้ไขไม่ทันนั่นเองนะคะแล้วก็นี่แหละค่ะข้อห้าก็คือพักสายตาบ่อยๆนะคะระหว่างทำงานเนาะหนึ่งชั่วโมงไปพักทีหนึ่งชั่วโมงก็พักเบรกสายตาตัวเองมั่งนั่นเองนะคะแล้วก็ข้อหกก็คือออกไปนอกบ้านบ้างนะคะอย่าอยู่แต่กับจอคอมเพราะว่าเด็กสมัยนี้ค่ะเพราะว่าตัวเองนี่ก็เจอเนาะเรื่องราวของลูกนี่แหละเขาก็จะอยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์บ่อยๆอะไรเงี้ยเราก็จริงๆเราก็อยากให้เขาเนี่ยออกไป relax ข้างนอกบ้างเพื่อเพื่อที่จะพักสายตานั่นเองนะคะออกไปดูต้นไม้ใบหญ้าอะไรที่มันเป็นธรรมชาตินะคะมันก็จะช่วยทำให้สายตาของเราเนี่ยมันได้ได้พักได้ได้มีการผ่อนคลายนั่นเองนะคะสวัสดีค่ะพี่นกสวัสดีพี่ครูพี่นกนะคะสวัสดีครูนางด้วยนะคะยินดีต้อนรับค่ะวันนี้เรามาในโหมดของสุขภาพสายตากันนะคะเพราะว่าเราเราปฏิเสธไม่ได้หรอกทุกคนตอนนี้อยู่ในจอหน้าจอคอมพิวเตอร์หน้าจอมือถือทั้งนั้นเนาะไม่มีใครที่น้อยคนที่จะไม่ได้อยู่ในบนโลกออนไลน์นะคะ อ่ะข้อหกก็คือผ่านไปแล้วเนาะคือออกไปนอกบ้านบ้างอย่าอยู่อย่าอยู่แต่ในบ้านเพราะอยู่แต่ในบ้านเราก็จะอดไม่ได้เนาะก็จะต้องดูนู่นดูนี่ดูนั่นอะไรประมาณนี้มันก็จะจ้องอยู่กับหน้าจอตลอดเนาะดังนั้นการได้ออกไปรีแลกซ์ข้างนอกการได้ออกไปเดินดูธรรมชาติท้องฟ้าต้นไม้อะไรเงี้ยมันก็จะช่วยทำให้เราผ่อนคลายได้นั่นเองนะคะแล้วก็ ข้อที่เจ็ดนะคะรู้สึกว่า ให้เราเนี่ยเอาเอาผ้าชุบน้ำเนาะอย่างที่ว่ามันมันมันเมินลูกตามากก็ผ้าผ้าขนหนูผืนน้อยๆก็ได้นะคะผ้าเช็ดหน้าเป็นผ้าขนหนูเนาะชุบน้ำธรรมดาเนี่ยก็ได้ค่ะหรือว่าอาจจะเป็นน้ำแบบมันอุ่นนิดนึงก็ได้ถ้าเกิดว่าอากาศเย็นๆเนาะถ้าถ้าน้ำอุ่นพอพอเรามาอ่าไม่ต้องอุ่นมากนะคะหรือว่าจะเอาน้ำธรรมดาก็ได้ค่ะแล้วชุบแล้วเนาะแล้วก็มาโปะ ลูกตาของเรามันจะทำให้ตาของเราเนี่ยผ่อนคลายมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็บริกรรมไปผ่อนคลายผ่อนคลายมันก็จะช่วยทำให้รอบดวงตาของเราเนี่ยอ่ามันมันคลายเส้นมากยิ่งขึ้นนะคะเนาะมันก็เป็นการเขาเรียกว่าถนอมสายตาได้นะคะเรื่องราวของการใช้สายตานี่นี่ตัวเองก็เป็นค่ะเพราะว่าดูมากเนาะเพราะว่าวันไหนเนี่ยทำทำวิดีโอเนี่ยมันไม่ยอมแพ้ไงเราต้องตัดให้เสร็จด้วยมันไม่ยอมแล้วก็จ้องอยู่นั่นแหละปรากฏว่ามัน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 แสบตานะมันก็จะปวดเบ้าตานั่นเองนะคะการประคบก็จะช่วยให้ดวงตาของเราเนี่ยผ่อนคลายขึ้นได้นั่นเองนะคะแล้วก็ ข้อที่แปดนั่นก็คือให้เราเนี่ยไปตรวจสุขภาพตาของเราทุกเป็นประจำทุกปีก็แล้วกันทำไมเราถึงต้องตรวจเพราะว่าจริงๆการตรวจสายตาเนี่ยมันก็ได้มันก็ได้หลายๆอย่างนั่นเองนะคะอย่างน้อยก็ได้ดวงตาของเราเนาะตรวจความดันลูกตาตรวจต้อตรวจอะไรเงี้ยมันจะทำให้เราทราบ ทราบทราบตัวเราเองเนาะว่าเออสายตาเรายังดีอยู่ไหมหรือว่ามันเป็นอะไรเนาะให้เราไปเช็คสุขภาพตาของเรานะคะนอกจากสุขภาพกายของเราแล้วเราก็ต้องเช็คสุขภาพเนี่ยดวงตาของเราด้วยนะคะเพื่อที่เราจะได้มีดวงตาอันสดใส ได้ดูโลกสวยงามนี้ไปอีกนานๆนะคะแล้วก็ข้อข้อที่เก้านั้นนะคือให้เราหาอาหารทานนะคะทานอาหารที่บำรุงสายตาที่มีเอ่อผักผลไม้ที่มีลูทีนกับซีแซนทีนนะคะลูทีนซีแซนทีนนี่จะอยู่ในผักผลไม้ตระกูลพวกฟักทองแครอทพวกตระกูลเบอร์รี่ต่างๆนะคะผักบุ้งอะไรเงี้ยเนาะที่เราทานสามารถทานแล้วมันให้ประโยชน์กับดวงตาเราแล้วก็มีรู้สึกว่าจะโกจิเบอรี่ด้วยเนาะแล้วก็ที่เราก็ต้องดูแลสุขภาพตัวเราเองให้ดีนะคะดูแลบริหารอะไรเงี้ยเนาะอะไรที่มันมากเกินไปเราก็ปรับลดอะไรเงี้ยแสงอะไรมันจ้าแล้วก็ ใช้เลนส์ตาเลนแว่นน่ะกรองแสงไปซะหรือว่าตัวหนังสือมันเล็กก็ปรับให้มันใหญ่เพื่อที่จะทำให้เราสบายตามากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะเป็นยังไงบ้างคะแต่เดี๋ยวนี้หายแล้วใช่ไหมคะอืมหมอให้ เดี๋ยวนะคะหนูไม่ได้ใส่แว่น <laughs> เดี๋ยวนะคะ ใช่ใช่ใช่ให้มองสีเขียวธรรมชาติเยอะๆพี่นพี่นกเคยเป็นวุ้นในตาเสื่อมใช่ไหมคะอืมเยี่ยมเยี่ยมมากนะคะเห็นไหมอ่าเราออกไปข้างนอก เราก็ได้ดื่มด่ำกับธรรมชาติเนาะสีเขียวนั้นมันจะช่วยเยียวยาเรานั่นเองนะคะอาหารสายตาก็ช่วยได้ค่ะช่วยได้เนาะการบริหารสายตาของเรากอกตากอกตาขึ้นลงกอกไปกอกมาซ้ายขวาอะไรเงี้ยคือแล้วก็แบบประคบตาเนี่ยก็ช่วยได้เหมือนกันเพราะว่าตอนนี้เราเนาะเราปฏิเสธไม่ได้เหมือนกันว่ามันมันเกิดขึ้นแล้วนะคะเนาะมันเกิดขึ้นแล้วอยู่เราอยู่ในโลกออนไลน์กันอยู่ในโลกโซเชียลกันเยอะแยะมากมายนี่แหละมันก็เลยทำให้เราเนี่ยสายตาเราก็เริ่มแบบล้าอะไรเงี้ยเนาะการที่บริหารสายตาหรือว่าการทำอะไรต่างๆที่พี่บอกเล่าไปเนี่ยมันก็จะช่วยให้เรามีสุขภาพตาที่ดีขึ้นแต่และก็อย่าลืมเนาะพักผ่อนสายตาออกไปดูอะไรข้างนอกบ้างอย่าดูแต่หน้าจอนั่นเองนะคะแล้วก็อย่าลืมไปตรวจสายตากันนะคะวันนี้ก็มาส่งต่อเรื่องราวดีๆนะคะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะคะขอบคุณการเชิญแชร์แบ่งปันขอบคุณการมารับชมนะคะวันนี้ก็เดี๋ยวพี่ก็จะลามาเจอกันใหม่นะคะวันพรุ่งนี้เนาะวันนี้สวัสดีค่ะโชคดีทุกคนทุกคนขอให้ถนอมดวงตากันนะคะขอให้เฮงๆรวยๆสุขภาพแข็งแรงนะจ๊ะ แล้วเจอกันใหม่จ้าบ๊ายบาย